หน้าที่ของพ่อแม่ครับ เมื่อลูกโตแล้วก็ต้องหาคู่ครอง มอบสมบัติ ให้วิชาความรู้ ลักษณะเช่นนี้ก็เรียกว่าคลุมถุงชน เป็นความพออกพอใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย โดยที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่เคยเห็นหน้าตากันมาก่อน ชีวิตรักก็ต้องเรียนรู้กันเมื่อหลังจากแต่งงานไปแล้วครับเป็นประเพณีสมัยโบราณแต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ณสถานที่ตรงนี้ เขาเรียกว่าสำนักโพงาม ท่านอาจารย์ทองจันทร์หรือโยคีทองจันทร์ เป็นเจ้าสำนักท่านอาจารย์เป็นผู้ที่เจริญธรรมะในวิปัสสนากรรมฐาน เวลาส่วนใหญ่ก็จะนั่งวิปัสสนาแผ่เมตตาไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านอาจารย์ไม่ต้องการเสียงรบกวนจึงมีป้ายประกาศไว้อย่างเด่นชัดว่าหลังเที่ยงวันแล้วจะไม่ยอมรับแขกหรือปรึกษาธรรมะ แต่วันนี้มีสุภาพบุรุษสองคน เดินทางเข้ามาในสำนักวัดโพงามตอนยามบ่าย 3 โมงซึ่งมันผิดระเบียบของวัด โอ้นายหนูนุ้ยกับนายเท่งนี่เอง หนูนุ้ยเป็นคนที่มีสัมมาคารวะ รู้ว่ามาผิดเวลาซะแล้ว ท่านอาจารย์นั่งหลับตาภาวนาอย่างสนิท ความเกรงอกเกรงใจก็เลยไม่กล้าปลุกไม่กล้าเรียก หันมาสนทนาหารือกับเท่ง เรือเท่งกูบอกแล้ว ว่ากันเลยวันเจียงอาจารย์แกนั่งวิปัสสนา คอยกลับว่าคอยมาไหม อ๋อ เราเดินมาไกลแล้ว แต่นั้นเดินไกลก็เดินลับ เดี๋ยวนะ ปลุกจะได้กุมารปลุกมั้ย ท่านอาจารย์นั่งวิปัสสนา นี่เตงนี่ตาแกกะลับ กูว่าเราควรกลับกันดีว่าแต่เงอตอบโลกคอยมาไหม มึงกินอะไรดีหนุ่ยต่างมันไกลเรามาเล่ามาแล้วเล่าไป ห้องเบียร์ในไส้มัน ไอ้เรื่องนั้นกาตุกแต่กูมีกาปลุกอาจารย์ ถ้าเกิดว่าตานกลุกตะวาเดียวเราบาขึ้นวัน ไอ้เรื่องนี้กูรับรองว่าไม่สำคัญมึงปลุกปลั่นกูเขียนจดหมายให้ป้าไปไม่เอาแล้ว สวย เรื่องอื่นได้แต่กูก็เรื่องปนี้มึงอย่ามาชวนรุ่นกูกรานบ้ากู แล้วมึงกลัวอะไร ว่าอาจารย์ต้องจันแกเป็นบุคคลว่าจาจิต ว่าจาจิต ว่าจาจิตเปลือแล่งไรเป็นงั้นนี่ มึงแล่บาจะกี้ได้แล้วที่วัดโพงาม ไอ้พอแกพูดแต่พวกนี้บาเลยแล้วบาทันที นี่เมื่อนั้นไปตั้งแป้นตาว่าผู้ใดจะมาปรึกษาธรรมะก็ก่อนเวลาเที่ยงวันนี้เวอมันตี 3 เลือแล้ว แน่แต่ตานังวิปัสสนาเงียบปึด ไอ้นี่เราตูราทำใจตูราไม่ตูรานี่ ไอ้หนุ่ยนี่ทำใจพูดไอ้มึงจะต้องทำตามาบาโยกับกู มึงก็เลยมันความเจ็บกายได้ป่วยนี่ใจแต่กูขึ้นรถไปภูเก็ตแต่กูก็ต้องลงเรือตับพุด ตั้งแต่กูเจอตัวตั้งภูเก็ตพอตั้งตับพุดกูไม่โจบอกไอ้เราหยุดกูจะปุงขี้ ตั้งแต่ที่มันก็รู้ว่ากูตีตัวภูเก็ตเลยมันน่ากลัวนี่ไปปวดตองกี้ขึ้นภูเก็ตแต่มันเจ็บตับพุด ต้องอยู่นะเจอบาเดินนะความเจ็บกายได้ป่วยใจแม่มึงแต่พอมึงต้องไปโรงหมอหัวรุงแล้วเวลาหลักการที่8ถึงที่4ทำใจมึงแรงปลื้อนี่กาจะรู้ป่ะกูไม่ปลุกนี่ หายนี่กูไม่อะไรมาก ลองแลนี่มึงแลดิแต่คนเรานี่อาจารย์นายป้อนอยู่บายนี่ไปตึงปลุกนะกูบอกไว้ก่อนจะบอกอาจารย์ครับถ้าแกปลุกจะปลุดไปโดยไม่ได้ลืมตาว่าพวกนี้บ้าเด้อ บ้าเม็ดเรา แล้วเราบ้าใส่ไม่ว่าแกว่าจ้าจิตละ อ๋อ เมียกูโกกันแล้ว ก็ปนีกันนั้น มึงไม่อันปลุก ก็ปนีเรามีวิธีการไรบ้างเด็ดทำให้แกตื่นโดยที่ว่าเราไม่ใจปลุกแก นี่มึงกินแล้วว่าถ้ากลับไปบ้านนี่ก็มาแล้วก็ต่อเจ้าว่างอีเจ็ดอ่านเจ็ดยางกับวันเถียงเหลาชายเหลาแต่ตุลาเรามันร้อนเกินเปลือถ้าเราจ้าคนอื่นนี่เอาเจ้า เรามาทำไม่ได้สักสิ่งสักอย่างคือเราทำกันแต่เราไม่ใช่ปลุกแก ยกตัวอย่างว่าเจนว่ากูนั้น ต้องการนี่กินนั่นแหละลูกหมวงแต่กูไม่อ่านก้อไม่อ่านก้อยแต่กูสัตว์ลูกท้อแต่มันรู้ไปตั้งปลายหมวงหมวงเลื่อนกันก็ไม่ได้ทำเรือ จังงี้ทำเพื่อเรามานั่งคุยชนหน้ากันหน่อยนะมึงอย่างไรเหล่ากูกูอย่างไรเหล่ามึงถ้าแกตื่นขึ้นเองก็เราไม่ใช่ปลุกแกใช่ไหมเรามานั่งรอแกแต่เราเหล่ากันดังๆมานั่นแหละ ตอนนี้เราจุดลงตัดทำรูปยาเอง กูไม่เรื่องไรเหล่านี่ ก็คุยเหล่ามึงกว้างเองเนี่ยชีวิตกูแหละนี่เรื่องนุกไอ้หนุ่ยกว่าป้า เอ้เราแต่เล็กเอียดมันนุกไอ้เรื่องครอบครัวเราไม่ใช่โอ้ จะไม่ดื้อนี่มึงรู้แล้วยายหนุ่ยว่ายากวนคือโดรา อย่ามึงมันโดรา แม่กูลอย คณี พอกูลิเก โปกูลำตัด ตรงนี้จูจิ้นรวมศิลปินเนอะ ข้ามีคนแต่แรกไอ้หนุ่ย ไอ้ยะร้อยเรื่องหนังอันแหละ เฉยกูเรื่องเพื่อนกวางไม่ตึงกูไม่ได้แรงออกเลยนี่เด็กไม่รู้ใจ กูชอบแรงนี่ อันวันนั้นนั่นไม่แต่กูนั่งรถไปลาด ข้างหน้าเขาแลกเรื่องเพื่อนกูกวางเพลินกันแล้วพอแล่ลงรถกูปอนเตลงไป7 บาทเบียร์ เดินรับแก่ตาย ไปเฉยนั่งกวางเรื่องเพื่อน แล้วก็นั่งแรงคนเดียวนี่ แล้วก็แรงเปลือเปิดวิทยุยกว่าโล ตึงกันนี้ดังอันแหละ คนแต่แรกไอ้หนุ่ยมึงเชื่อไหมถ้าเขาวิร้อนเคยเห็นเขาจะร้อนด้วยบทกลอนยากูดูราถ้าแกร้อนเคยไอ้เตงโลกเบ้ายามานี่ไวไว อานี่และมานี่ไวลงใต้ตุ้นตะโลกและไปลวงมาเคยมาเคยและไปลวงถึงกูกับล้านดูรา แต่แล้วกว่ากูไม่โจลวงและกูจ้ากลัวอะไรกลัวอะไร และกูจ้า แต่ถ้ามึงไม่หลวงกูไม่ให้กินแกงก้อยอย่าว่าเราเล่นแบบนั้นเลย เป็นกรอนเม็ดเป็นกรอนเม็ด ตึงวันนั้นบังเอิญเลยไอ้ยานกเปลือนี่หนังงันแหละ ไอ้นุกนี่นะเต็งกวางเรื่องเปื่อนนุกอีตายนี่ นี่แหละกูชอบอีตายแล้วเมียกูถ้าพอได้รู้เรื่องเปื่อนแล้วมันดีใจเด้ เวลากูไปลาทันทีเดี๋ยวกูลืมแม็กนี่กล้องเลยมันตึงด่าเลยให้ไปเจอเคยไม่ได้เคยไปทำไรอะว่าดิน้องเอ้ยอย่าเบแต่ว่างไปกว้างเขาด่ากันเด็กกิ่วรอด หยอกขึ้นพุทธค่อยลาวอะพี่นุ้ยที่เรานั่งแรงเรื่องเปื่อนลืมพุ่งก้าวที่เดือนโลกตายร่องเรา ลอยและเรื่องเพื่อนกันลืมพวกเขานี่นุก แล้วมึงไม่เห็นหรือแม่กูกับแม่ยายกู ก็ไปเก็บข้าวในหน้าแหละตึงก้องกูจะได้กับเมียนเพราะว่าโบดเขาแลกเรื่องเพื่อนแล้วเขารักกันนั้นมายกให้ได้เขาหนังแรงก็เก็บข้าวปลางก็แลกเรื่องเพื่อนปลางเก็บปลางมัดเลี้ยงตังเก็บปลาง มึงเชื่อไหมแต่กูตามปอบไปออกบีนู่น ไปเปลือไปตามหน้าเก็บไปไม่รู้หน้าค่อยโดนหน้าค่อยไหมนี่ โรเกตว่าไม้ละร่วงข้าวมันเหมือนกันนี่หมดบิ่งนูกำปวดหน้าไปบิ่งนี่เอ้ยตัวหันได้กันแล้วแล้ว กูรู้แล้วเนอะอ๋อรอจังเบ้อกันแม่เราเอง แจ้งว่าตามเราก็ไม่ใช่ได้ว่าเก็บหมัดเลี้ยงเก็บหมัดเลี้ยงเราตามไปเดือนเลือแล้วยังเก็บอยู่หน้าเขาบีนู่น โรรุงโรกรรมไม่จ่ายตากัน จึงเรื่องมึงมันพูดละหนังงั้นด้ ตอนนี้ก็วันที่มันเกิดเหตุการณ์ย่อยในวันนั้นนั้นยากูนั่นแกนั่นเป็นคนทำบุญเป็นคนเดใจกูทนแต่ว่าแกเป็นคนนักเทศกิจถ้าไปไหนแกไม่ไปเปล่าถ้าไปลาดแกกิ้วหยดระรวงไปกันดีก้าวมัดเดียมัด ไปวัดแกกิ้วกลวยไปตีเสียวีไปค่าย เสร็จแล้ววันนั้นแกเอากลวยใส่กันน้ำเสร็จเรียบร้อยแกไปอาบน้ำแล้วไปวัดตาตัวแต่งตัวตาแปลงนี่แหละกูหลักกินกลวยแกจะวี่นี่ จึงไงเนี่ยถึงแม่กูว่านุ่งก้าวในครัวปอนใต้น้ำปูนนอนนั้นนั่งชื่อพระปอยเรื่องนางมานี่อยู่ ในพระปอยเรื่องนางมานี่ มึงอย่าเหลาออกอะไรเดี๋ยวกูไปเหลาเมียไม่โต๊กเลยได้ตายเหลาแล้วกู ใช่เมียกูถ้าพอรู้เรื่องเพื่อนไม่รอดแล้วมันใกล้ทันทีเลย งั้นวันนั้นจริงจริงกูบอกไม่กูจำไม่ได้นี่ไอ้เจ๊เขา ตามกันที่หนูจือปลื้มเมียกูนอนเจ็บปวดหัวรุงกินยาใจที่ป้าตรองว่าไงรุง เฮ้ยเจ็บปวดหัวมันเยอะได้ป้าเม็ดนี่มันโดนเรื่องเพื่อนไม่รอด ชอบจริงนี่บ้านเราถ้าโรเรื่องเพื่อนไม่ได้แรงกับโรเรื่องเพื่อนไม่รอดเจ็บปวดตายเลย จึงมันปลื้มแล้วหนังงานแล้ว คันนี้ก็ พอกูหลักกินกล้วยยาแกขึ้นมาตึงเห็นแล้วแกว่าแม่กูมันพอได้รู้แล้วว่ากูนั้นเป็นคนแต่ว่าเก้แต่ได้ไม่ร้อนมานั้นแล้วก็แกด่าแต่ว่าด่าเป็นกรอนโรราจึงแม่มึงอยู่ไหนว่าอยู่ในครัวอุ้งข้าวละ จึงขึ้นเปลือ โอ้ว่าโอ้ โอ้ ไม่รู้น้องเออว่าเด็กไร อ่อนเด้ไม่รู้เด็กไร มันหลักกินกล้วยก้อยแล้วเรียงหนึ่งวี ไอ้เด็กกล้วยก้อยนูนำว่าไอ้ตัวนี้จัดมากินแต่กล้วยงอม พอปนันปั๊บแม่กูดังวิ่งเรียงช่วยห้างแมวเวี่ยงขึ้นปลายเปล่าดังแก้ว แมวร้องดังแก้วได้ยินถึงเรื่องเราแล้วเด็กเออป่ะ วันนั้นเราว่ากว่าไรหลันดังแก้วกันแล้วแมวเดินสู้แล้วกัน จึงอันนี้จังเราเร็วๆแต่กูรู้เรื่องเพื่อนไม่ติดต่อจะมาด้วยหนังหันแล้ว ปิดไงแล้วกูกันมั้ย ถึงแม่กูแกร้องละ อันนี้แกไม่พอใจแต่แม่พวกว่าปนักกลวยวี่แหละครับล้านต่างคนแกไก่แรงตรงๆอ่ะแม่แต่เนี่ยนักแรงกับมันเครียดศิลปินเพราะแกร้องถึงแกว่าเพื่อแกว่าเป็นร้องเจ๊งมึงอย่าหลายทุกเดียวกูไปลาดกูอิ่มเบียร์ก็เจอแทบมัดเรื่องเพื่อนนักมวลนี่ป่ะ ลงตุ้นเจอแทบกูชอบนะ เฮ้ยมึงเจอมาแต่งข้าวปลาหุ่มแป้งอีตายปลาดุกโล70ปลากดโล80ข้าวเดียวกินกับเรื่องเปือนบายนี่ กินเปลืออุ้งข้าวแจ๊ดกดได้จ้ามาหนังแรงเรื่องคนนั้นแรงนึกกินเปลือนนี่ วันนั้นเมียกูหนังแรงเรื่องเปือนกินข้าวกับมั่งตายแหละกูใกล้ลาววะพี่นุ้ยเดแต่ว่าเขาด่ากันเยอะใกล้ลาววะไปลวงข้าวปิดลวงมาปุ๋ยกินก็แก่ตาย เฮ้ยชอบมันอยู่แก่กันเลย ถึงมันพูดแล้วถึงนางงั้นจ้ะ คราวนี้ก็แม่แกก็ว่าเป็นร้อยไม่ว่าเป็นร้อยเผื่อการที่ว่าให้ยากูได้สำนึกเนี่ย ยังว่าเพื่อ โอมาตันยองนะยองมึงละน้อง โอมาตันยองนะยองมึงละน้องอยู่ยังตอนรวย ยังตอนรวยลานไฟปลิดกินกล้วยมารองให้คนช่วยหรืออีแก่ หรืออีแก่ กล้วยพวงวีเดียวเปรียช่วยวีเดียวกล้วยวีเดียวมาต้องเจียงเจียวไม่เหมือนพ่อแม่ ไม่เหมือนพ่อแม่มารองคนช่วยเลยแก่ถ้าไม่ใจแม่ต้องตบกัน ถ้าไม่ใจแม่นาตบกัน ว่าถ้าไม่ใจแม่นาตบกันเดิน นั่นเอานั่นเลยอย่ากูวีวีกล้วยปลื้มตั้งเลย ใช่ช่วยมากันนับแต่หมอแกแต่งเก้เลย แต่งก้อยแต่งแม่กูเลย อียะนุกเลยกูตาโรเลยกูไปเลยตึงใกล้อะกูแค้นนะเลย ชอบแรงนี่กูไปแล่เรื่องเพื่อนอันนั้นเงินมาถึงมานี่มันบลนกันอยู่กลางใจชวนกู ใช่มันปีนเมียอยู่กูจัดเดี๋ยวกูจอบยังไงตัวโป้มันปีนไม่เป็นมาเถอะยังไงตัวเมียนู้ก็ยืนโป้แล้วจึงก็ขึ้นเปล่าว่ากูยางเจ้พื้นมาได้รักปลอก ใช่ว่าไงแหละมาปีนเตะพิตุงแม็กนี่ หนูปีนขึ้นเปล่าว่าจึงอันนี้กูตาแลปลวมปลวมเตะมาก้าวลอดรอดมา ง่ายกว่าเจ๊โจ้ได้อย่างเบาก็เลยไม่ลงในตุ้งนักแตดนะ โป้ขับรถไปลาดโอ้ นั่นไม่ลาดยางจวดลาดยางแล้วนะวะ โกมาโกมา ใช่กูว่าไงแน่ว่ามันปีนกันได้ต่อได้ นี่ยุ่งไม่ได้เป็นดูจึงกูไปจับตัวโป้กูยุ่งกันเรื่องเปื่อนนะ ว่าเด้นี่ขึ้นไปนี่ไปนี่ ไอ้นั่นไม่ใจ อะไรวะก็บอกกูเลยแยบกาวแก้ม จึงมันพูดแล้ววันนี้เร็วๆแต่จะมาด้วยแล้วล่ะอ๋อไม่เรื่องแล้วกูกันนะเลย พอแล้วนึกหลานลาวอ๋อไม่หลาไม่ได้กูเรื่องเปื่อนโรไม่รอดใครตายแดมแล้ว โอ้ คราวนี้ก็ยากูก็ช่วยมากันนับแล้วแกโกรธแต่ว่าแต่แม่ด่าแกว่า อีแกนั่นอีชวนตอบชวนตีก็เปลี่ยนจังว่าเลยกันเปลี่ยนเพื่อโอ้วันนี้ต้องแต่งให้จาละวันที่มันมาร้องตาตาย โอ้นี่ลูกก็ลูกไป ใจเตมันร้ายนะ โอ้จับขันนับไม่ไปตีทุกโอ้ในมึงรีบตะลุงมากาจาดยิงยาดาลงตีกันนะ ได้ ปันนั้นเลยรำมากันนับอยู่ อันนี้พอกูเลยนุ้ยไกลๆว่าแกพอเห็นตึงแกกลัวว่าเรื่องนี้บ้านปลายแต่แกเลยบอกว่าหัวมึงหยุดกินโอเลี้ยงทาง หวน ไอ้หยุดกินโอเลี้ยง มึงไม่นอนเราเดี๋ยวตำไก่รักตัว ใช่มึงต้องไปยืนยันเมียกูต้องไม่เชื่อเรา นะแจ้งไปกูยอมตำไก่ควักตัวนั้นกูเรื่องเปื่อนเลยที่ไม่เกี่ยวนี่ นักย่อยเหลวกู ก็กินไอ้เอิญจะกินไอ้เอิญมาได้โอเลี้ยงแล้วอย่าให้กินไอ้เอิญ ถึงอันนี้นะเจ๊งก็แกขึ้นมาแล้วก็มาตึงมึงนึกว่าออก พอมึงเป็นได้แล้ววะ พอเป็นลูกเสือชาวบ้าน เห็นว่าลิเก เล่นตามกูแกล้งนี่อ๋อ แล้วมาตึงกับแกไก่ก้าวกลางแม่ก็เกรงใจยาไก่ก้าวกลางยาก็เกรงใจแม่ก็ตบอกปัง ตอกที่หนังตึง เราได้ยินนึกว่าเปล่าแกแล้ว แกก็ขึ้นเป็นลิเกขึ้นมาทันทีแล้ว ใช่แกห้ามเนี่ย โหว่าแม่จะแม่จ๋า แม่อย่าด่าลูกผม ได้ยินแล้วจำตรม ลูกผมมันเองสวย อย่างอื่นมากมายชาติมา ลักกล้วยยากินได้ มันน่าจะตีเสียงให้ตาย แต่เกรงว่าหลานแม่จะมวย เมียเอ้ยเมียจ๋า หุงข้าวหุงปลาเติดน้อง ขอสักทีนะเนื้อทอง อย่าเถียงกันเรื่องกล้วย ขอร้องตั้งแม่ตั้งเมียอย่าให้เสียวิเดียวไม่รู้ อย่านะแม่นะไปหุงข้าวแต่นะน้องนะ ชัดแล้วโป้แกนอนอ่านหนังสือมันยาวมันเรื่องอังสุมาลินเหรอวะ อันนี้โป้ว่าปักกล้วยวิ่งคนเดินไปเดินมาโป้ไปวัดกว้างกันลอดบ้านถ้าแกโยนหนังสือเปล่าไปตึง นางเวงวีดนางเวียวไปกินน้ำบ่อเรา นี่ก็ยกขึ้นปึ๊ด โป้กูเจอโตงรู้แล้วใหญ่ คันนี้เอาเป้าปัดบ้าครับ นักหน้ากลวยวิ่งนี่มันแรงไม่โดดทิ้งโดดชุดตั้งชวนก่อนเลยนั่นแหละ อะไรกันใจกระโปขึ้นว่าเป็นกรอนแกเป็นอะไรเลยว่าลำตัด กูไม่นี่7 วันนี้ต้องไม่ได้โยบายแล้วเมียมยิกสู้อยู่เตะ จำเพื่อนหมดแล้วนี่ ที่เหลืองเพื่อนกูจำแรงเดี๋ยวก็มึงเลื่อนมันมากวันแล้วกูกันวะ ตึงกันนี้ตึงกันนี้ก็แกตึงกันว่าขึ้นทันที กลัวอยู่อีเดียวมันเตียงเจียวกันทั้งบ้าน กินแล้วก็กินกันไปมาพูดทำไมรำคาญ ว่าได้กล้วยวีเดียวเอ้ยเตียงทั้งบ้าน กินกันแล้วกินกันไปว่า ไอ้ไรกันสักทีเล่า ไอ้ไรจุลาลุก มารู้จักไรไม่ทำ อย่าแจ้งอาจารย์อย่าแจ้ง นี่มึงเห็นอยู่แล้วว่าตรงนี้มันเป็นเขตของวัดโพงามแล้วใส่ที่มาเจ้านี่ เรื่องไอ้ไรเรื่องกล้วย แต่จึงตกลงโพงว่าปลื้อแล้วโอ้ไม่เอา อาจารย์เตือนแล้วอ๋ออาจารย์ที่เรื่องนะ คนเรานี่ลูกมาเป็นผู้รักผู้ใหญ่เราควรจะเป็นแบบอย่างแก่เด็กเยาวชน นี่เด็กมันป้านไปป้านมาที่วัดโพงามมันนี่กิจเรือจุมาตั้งรำทำเพลงมัน ทีหลังทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นกฎเป็นระเบียบใส่กล้วยฮะ กล้วยไรลูกกล้วยอ้อมนี่ แล้วใส่เนี่ยมันปั่นปลื้อลาวะ มึงไปหนังล่างก่อน มึงต้องลาเจ้ามันเรื่องนี้กูจะมาด้วยเปรียบๆเลยอ๋อ อาจารย์กับผมขอโทษครับ นายเต้งเธอเป็นคนมีเหตุมีผลมันปลือลูกคือว่าผมธุระว่าที่มาคุยกับอาจารย์แล้วก็มันตึงเห็นตาอาจารย์นั่งวิปัสสนาอยู่กับไม่อ่านปลุกไม่อ่านปลุกกันได้เต่านี้จ้ะ แต่จึงตกลงแล้วอย่ามึงได้ไปใกล้ได้ปัดปลือมาเลย ฮะแต่ตกลงแล้วโป๊เดียวที่เดียวปลุกกูจะมาด้วยตายแล้วนี่ คือผมได้ฟังข่าวโฆษณาของประมาณนครไพศาลีอย่างนั้น ว่าเขาว่าผู้ใดก็ตามสามารถไปปราบพอหมดได้สามารถไปป้องกันภัยได้เขาจะปัน รายได้หรือว่าเขาจะให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติ ครึ่งหนึ่งคันนี้วังนี้ยางกับพลัดเบยแล้วก็คนไม่ตกดีเบิกหน้าก็ไม่นามที่แต่ตกลงแล้วแม่มึงในหุ้งข้าวมาเต็ง ฮะ จึงแล้วจึงฝอมมึงได้รับไปได้นายแล้วปั่นปลื้อว่า กูจบแล้วแล้วมึงจบหรือกูไม่จบนี่ อาจารย์อย่าเจ้าเดี๋ยวนี้ผมมีเรื่องนี้ไอ้ไรแล้ว กูวอกตั้งเป็นนี่เตะกูเหลา ค่อยมังมาด่ากรอนว่ากันเป็นกรอนออกก็ต้องเหลาให้จบ กูก็เรื่องเปื่อนออกก็กูกว้างนี่กูก็ออกก็ลุยเหมือนกัน ไปนั่งที่ลุก ในปันเปลือลูกว่ากลวยวิ่งมันเพื่อนไงนี่จริงนะกัน คราวนี้เขาว่าถ้าเคยไปปราบพอหมดได้จะนึกเขายินดีที่ใจเพื่อนผมว่าหมดได้ได้ลูก หมดได้แล้วไอ้นี่ ไอ้เรื่องหมดอย่างแรงแต่จึงกลวยวิ่งนั้นมันกินห้วยวะ แล้วกูตบตุ่มเลยจริงนะกัน คือไอ้คำว่าพอหมดนี่ฉันกลัวช่วยรู้ไม่ตึงโกนไม่ตึงทรายปลายไม่ตึงน้ำมึงอีปลาปลื้อนี่ที่มาอาจารย์นั่น ไอ้นุ่นหน่วยว่ายาดีๆที่ตอนยังไม่ใช่ ไอ้ยาดีๆที่ไอ้บอลไอ้ใบก้อนเรื่องไอ้ใบก้อนเกี้ยนี่ผมไม่เบียดเจอแต่ดีๆที่ก็อยู่เนี่ยอาจารย์ เอาแต่กับปดหมดนั้นผมบอกนำกุ้งผมเช้าดีๆที่ได้กินล่ะ หมดไม่โดดนั่นเลยนี่ เดี๋ยวแต่ลูกรู้ไม่เข้าใจที่ผมก็ไม่เข้าใจเนี่ยแหละตกลงแล้วอย่ามึงว่าปลื้อนี่ เจ็บป่วยอย่าบอดแล้ว แล้วมันโตกี่ตายในกลุ่มหม้อเรื่องเปื่อนนี่โตกี่ตายนี่ อยากพูด แล้วที่น้ำตาหลังๆอันโยนี่ ตีนี่กู รู้แต่งอกไอ้ชุดที่พอเตี้ย กูแลได้เป็นเว้นตัวละตาแต่ตอนจำปีเป็นเด็กก็กูแลได้นี่กูรู้ว่าออก กูก้อยแลข้างในกูลวงแลจอดแก่ตาย ไอ้เลยตัวละตากูแลว่าตอนจำปีมันอยู่ปลื้อ เด้ลูกเออในเตงในหน่วยทุกฟังเสียก่อน ไอ้คำว่าพอหมดตีจ้านเข้าใจ สู้เข้าใจคนเรื่องกัน พอหมดนั้นไอ้หมดแต่มึงว่ากลานอยู่ตามดินนั้นเป็นพวกหมดพวกแมลงวิชาในโลกนี้ลูกเออมันมีอยู่สองประเภท คือหนึ่งปัจจุเวท ปัจจุเวทนั่นคือการใช้เวทมนต์คาถาหรือไสยเวทไสยศาสตร์การนี้ไอ้ปันที่เราตื้อกันนี่ลูกก็เรียกว่าโยคีเวทหรือว่าการที่เรามีการปฏิบัติให้เป็นไปตามความจริงความถูกต้องหลักธรรม พอหมดนี้นั่นคือพอหมดตะไลกันลูกนั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย พอหมดได้อาจารย์พอหมดตะไลกัน ลิ้นก้อยว่าตาไลกัน ไม่แล้วกูพอรู้เรื่องเปื่อนไม่รอดจำได้ไม่ได้ไหม นี่ตัดยางกับเปื่อนแล้วตอนนี้กู โอ้พอหมดตะไลกันปั่นเปลืออาจารย์ คือไม่ถึงว่ามันเป็นผู้มีเวทมนต์คาถาลูกก็รู้ไปปราบมาได้ไหม รู้ไม่มีทางกัน คนที่จะปราบพอหมดนี้ได้ลูกก็ต้องเกิดวันอังคารปีข้านเดือนหน้าแล้วมีเชื้อสายกษัตริย์ นี่ก็มีไว้ในพุทธทำนายนะลูก ประเทศได้เมืองได้หมู่บ้านได้ตำบลได้พอหมดนี้เข้าไปยุ่งไปเกี่ยวแสดงว่าที่นั่นไม่มีธรรมะประชาชนไม่มีแสงสว่างของธรรมะ ปราบไม่ได้ปราบไม่ได้ ต้องบวชต้องบวชแล้วมีจิตสูงต้องมีสมาธิสูง นั่น ก็ปนันจันกับผมก็บวช แล้วมึงนี่บวชปลื้อบวชปราบพอหมด การบวชมันต้องมีการรับรองจากกำนันผู้ใหญ่บ้านลูกเมียภรรยาต้องยินยอมมันต้องศึกษาอุกาต้องรู้ปฏิสังกาอยู่อะไรอย่างนั้นมันไม่ได้ไม่ใช่ก้องหาย ไปตะกลับ รวยเลย บวชให้เราดอกเดียวมันปลื้อ ที่บวชปลื้อเดี๋ยวก็นาดบวชน้ำตาว่าต้องกูดเปล่าเจอน้ำปึ๊ก หนึ่งนั่งนี่บวชวึ่มก็ แล้วนี่มึงนึกแล้วนี่ถ้าเรากลับตัวเดียวนี่มึงลองคิดไว้ได้มันเกิดขึ้นแน่นอนเด็ดขาดเด็กต้องพอ ไปแล้วโบเราพอหมดเป็นเจ้าเมือง มันกลัวโลกตายหรอ เลี้ยงช่วงเราร่างยางแล้ว อันนี้เด็กพอกูด่าแม่พอด่าแม่เด็กจอกก็ไม่ดังไรฮะ ไปนะมึงกูรับ ต้องไปนี่ อาจารย์ไม่บวชได้หรอกบวชเองก็ได้ บวชเองมึงนี่บวชปรือเนี่ยมันยากไอ้เลย มึงอย่าอุบาทนายเต่งนั่นวอนนุ่นนะใจอัน แล้วก็ว่าบาปตายโอ้งไอ้เจ๋งไม่ตายเลยแหละติดร่างไม่มีลุดมันก็จะได้ แล้วมันจำเป็นเหรอเนี่ย แล้วกันนี้พอเราไปตอนเดียวกันนี้ได้เรื่อง บนนะเรื่องบน มึงก็ต้องบวช เดี๋ยวยายกูบาปไปถึงแม่ตายก็ไม่ได้บวชปะ บวชมันต้องบวชด้วยศรัทธา ไม่บวชมึงไปไม่ได้มึงไปเที่ยวพูดว่ากูบวชเอาเอง กูไม่แรงเรื่องเพื่อนไม่แรงเพื่อนมึงว่าดูเรื่องเพื่อนไม่พูดมึงจะมาดูอ่ะ ปิดง่ายแล้วกูกัน ปิดแล้วปิดแล้วเร็วๆเพื่อกันอย่าให้เสียเวลา บวชเพื่อความปลอดภัย เอ๊ะเจ๊อ๋อ เอ๊ะแต่บวชมันต้องมีอุปัชฌาย์ไม่ใช่บวชกับกวนตาดึง เงิน เว้นไงแล้วกูกันไป เนี่ยก็ว่าแล้วกับคนดีเป็นที่แก่ตัวกับคนชั่ว ว่าทุกต้นนะกูไม่เป็นอย่างนั้นนะ ลำโลกปลือโยกลายแมงปีนางกันละมึง เอ๊ะแต่มึงอย่าปรำแต่นี่มึงเห็นไหมนี่ ไอ้ปลอปันโบเรานี่นะจะทำให้ศาสนาก็มัวก็มองพระสงฆ์องค์เจ้าผู้บริสุทธิ์ในสิ้นต้องมายุ่งกับเราเรื่องพระนิกรยังไม่ตันจุดที่หนูมึงไงเกิดปันเราขึ้นลาวได้เองไม่เกี่ยวคอยแรงเรื่องเงินคอยแรง นี่ก็นี่ไปไหนไปเพื่อนี่ยืนบาทจะไม่บาทยืนหมอเกี้ยว ได้เปลือแล้วกันนั้นแต่มึงนี่กลัวอะไรก็ไม่แรงมึงบวชแล้วนั้นก็ต้องแรงคุณ อ๋อกูลืมไปแล้ว ถ้าคุณช่วยเตือนเลย ไอ้ป้อมมันไม่ปลื้อแล้วกูมันก็คิดกันกับ แต่นี่ถ้าก็บนไปชวดไปได้แต่เราชวดกันไปได้ อาจารย์โลก็กลัวติดร่างกันตายโห้งเม็ดดูวอนกันก็นุ่นอยู่ดีๆไอ้เหลืองนั้นมันไม่เกิดแกล้งกันเราไม่ใจยู่เราไปไอ้ไกลไปเปือ เราไปจำจีนกันไม่รู้จำกันไปแล้วก็ไม่รู้จักงอน อ่ะแล้วมึงกลัวได้มึงแล้วคุณอีกลัวได้คุยป้าเอง ไอ้ป้อมมันไม่ปลื้อกลัวแต่มึงนั่นไอ้ปราด เวลานี้ก็บนไปฮะถ้าก็บนไปขึ้นบ้านไม่บ้านไรก็เลยเราขึ้นปลื้อยาตาก็ขึ้นไม่ตู้ เห็นไรตัวนั้นเราเป็นปลารุนเขา เพราะนั้นเปลือแต่ก็บนไปปันเปลือสมมติว่าก็บนขึ้นบ้านไม่ ไอ้จันชัดเราในคุณบนขึ้นยาตาที่ยาตาวริวหาโตโยตายามาที่กูบทหารละแต่มีตาย ก็ปนี้เนี่ยเราเดินตู่ดงจะไม่ใช่ใครรู้ว่าเราอยู่ไหนเราเดินตู่ดงเราไปในเจอ้างคนไปเราไป ใครได้รู้เรา แล้วสมมติเวลามันไม่ฉันกันนะก็เราคอยอันนี้แก่ตรงกลางเดี๋ยวเราคอยไปเที่ยวอยู่เราเทศนาเขาอันนี้คุณนั่นมึงนั่นกูป้อมนี่แหละ เราเทศพระเวสสันดรชาดกก็สักกันคุณนั่นเป็นนางมัทรีผมนี่เป็นพระเวสสันดร ถ้าปนั้นได้ไอ้นั่นคนแก่ให้แหละจ้ะหยอกตัวนัวกันนี่แหละกูบาปได้อยู่ที่ แต่กูเอามาเลย อันนี้พระเวสสันดรกันเด็ดจำกันเด็ดชุดคือตอนเด็ดจากเมืองมาแล้วก็ป่าโลกไปโยเตผู้ก็วงกตโลกพระเวสสันดรดังช่องพระองค์ช่างทิ้นเชยนะช่างทิ้นเชย กันหน้าจาลี่กันหน้าใจกูปิดมั่งเลย อันนี้ก็ตอนนี้คุณออกไปหาผลไม้รากไม้เพราะว่าพระเวสสันดรนั้นก็มั่งที่จะต้องรออยู่